กลับมาที่สนามปี หกแปด มีการประเมินกันว่าครั้งนี้แหละสีส้มอาจจะพอมีลุ้นได้นายเก้าอี้นายกอบจห้าจังหวัดประกอบไปด้วยสมุทรปราการสมุทรสาครระยองตราดและนครนายกอ่ะทีนี้เจาะไปทีละสนามว่าเขาส่งใครใครคือคู่แข่ง
อืม อันดับแรกนะคะคืออบจสมุทรปราการค่ะบ้านใหญ่ม้าทองคำเลือกคุณสุนทรปานแสงทองนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรมาลงสนามแทนคุณนันทิดาแก้วบัวสายอดีตนายกอบจสมุทรปราการในนามกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าแล้วค่ายสีส้มล่ะค่ายสีส้มเขาเลือกหมอ X ค่ะนพดลสมยานนทนากุลอดีตผู้บริหารบริษัทดียูนิค ลาบอราทอรี่จำกัดนะคะโดยที่มีคุณเอกคุณธนาธรเนี่ยแหละมาเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะคือจะว่าไปแล้วเนี่ยคุณสุนทรปานแสงทองนะพ่อบ้านตระกูลอัศวเหมภาพลักษณ์เนี่ยเขาก็คือเรียกว่าไม่เด่นไม่มีจุดขายอะพอไปเทียบกับที่คุณชนสวัสดิ์นะเขาเลือกคุณนันทิดาก่อนหน้านี้มันดูจะห่างกันอยู่นะคะครั้งที่แล้วเลือกคุณนันทิดามาเมื่อสี่ปีที่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้โอกาสที่หมอ X จะคว้าชัยก็มีสูงไงคะประกอบกับสมุทรปราการเป็นฐานการผลิตของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจอยู่แล้วด้วย
สมุทรเหมือนกันครับสมุทรสาคร
อ๋อ
ปลัดแต่อุดมไกรวัฒนุสรณ์อดีตนายกอบจสมุทรสาครทายาทเฮียมอมณฑลไกรวัฒนุสรณ์ก็ฝ่าด่านพลังสีส้มเมืองมหาชัยมาได้ในสมัยที่แล้วแต่ว่าพักหลังเนี่ยปลัดแต่ปรับตัวเยอะครับลดภาพความเป็นบ้านใหญ่เสริมทีมงานคนรุ่นใหม่เพราะรู้ดีว่าคนสมุทรสาครเปลี่ยนไปแล้วเมื่อดูจากผลการเลือกตั้งสสปีหกสองก็ดีหรือว่าปีหกเจ็ดเห็นคำตอบชัดเจนถึงพลานุภาพของสีส้มสี่ปีที่แล้วคุณชวรินทร์ชาญสายชนผู้สมัครพรรคประชาชนลงสมัครนายกอบจในนามเพื่อไทยมีคะแนนนิยมส่วนตัวดีระดับหนึ่งนะส่วนปลัดแต่ยังได้เปรียบในสนามการเมืองท้องถิ่นเพราะว่าคนมหาชัยพอถึงจริงๆอาจจะเลือกตัวบุคคลมากกว่าความเป็นพรรค
นั่นนะสิคะมาที่อบจจังหวัดระยองกันบ้างค่ะอาช้างนะคะปิยะปิตุเตชะอดีตนายกอบจระยองห้าสมัยเอาจริงๆตัวเขาเองเนี่ยคือเขาก็ปรับตัวมาตลอดนะเพราะว่ากระแสสีส้มเนี่ยเบ่งบานมากใช่ไหมมาตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลแต่หันมามองฝั่งค่ายสีส้มบ้างค่ายสีส้มเนี่ยเขาสั่งดรถังค่ะทรงธรรมสุขสว่างอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดมาสู้กับบ้านใหญ่ปิตุเตชะเนี่ยสิแล้วพอดูอีกทีสิอาช้างพี่ใหญ่ตระกูลปิตุเตชะปรากฏเจอศึกหนักที่สุดในชีวิตเลยคุณผู้ชมครั้งนี้เพราะว่าพลังบ้านใหญ่อำเภอบ้านค่ายเขาถูกลดทอนโดยกระแสสีส้มสมมุติว่าอาช้างพ่ายเนี่ยคือปิดฉากบ้านใหญ่เมืองระยองได้เหมือนกันนะคะ
ครับไปดูที่ตราดครับคุณวิเชียรทรัพย์เจริญอดีตนายกอบจตราดหกสมัยหัวหน้ากลุ่มลูกเมืองตราดอาจจะลุยสนามเป็นครั้งสุดท้ายปู่วิเชียรเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับยืนยงอยู่ในการเมืองท้องถิ่นจากนายกเทศมนตรีเมืองตราดจนมาถึงนายกอบจตราดรวมแล้วกว่าสี่สิบปีผู้ท้าชิงค่ายสีส้มก็คือมือปราบทุเรียนอ่อนคุณชลธีนุ่มหนูน้องชายศักดินัยนุ่มหนูสสตราดสองสมัยพรรคประชาชนถ้าหากปู่วิเชียรพลาดท่าปราชัยเพราะเจริญชลาลัยบ้านใหญ่อำเภอคลองใหญ่ฐานเสียงสำคัญของกลุ่มลูกเมืองตราดมาตลอด ยี่สิบ ปี แยกตัวมาลงสนามนายกอบจตราดในนามกลุ่มตราด ต้องเจริญนะมันก็จะมีเงื่อน้ไขกลุ่มเดิมที่เคยสนับสนุนกันแยกตัวออกมา
โอ ค่ะ อืม ส่วนจังหวัดที่ห้านะคะนายกอบจที่นครนายกค่ะที่นี่เนี่ยเขาว่าพรรคส้มก็ตัวเต็งเลยนะเพราะว่านายกจิมจักรพันธ์จินตนาภากานนท์นะคะคือเขาก็เป็นอดีตนายกอบจนครนายกอยู่แล้วอะตัดสินใจว่าขอไปต่อสมัยที่สองกับพรรคประชาชนไงคะตัวของนายกจิมนะคะมาจากตระกูลกิติธเนศวรค่ะบ้านใหญ่นครนายกสมัยที่แล้วลงสมัครในนามกลุ่มอิสระแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยอาวุฒิชัยกิติธเนศวรอดีตสสนครนายกคู่แข่งของเขาค่ะคือสจปามนิดาขยายงามอดีตสจนครนายกนะคะและอดีตรองประธานสภาอบจนครนายกก็จะอยู่ใต้ร่มเงาเสี่ยจ้อนสัญญาบุญหลงค่ะอดีตนายกอบจนครนายกสองสมัยตัวของนายกจิมเนี่ยรู้มานานแล้วล่ะว่าเสี่ยจ้อนจะส่งสจปามลงแข่งก็ตัดสินใจสวมเสื้อส้มลงสนามเลยแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันนะมากด้วยที่จะรักษาเก้าอี้ไว้ได้นะคะข้อที่น่าสังเกตอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าห้าว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ เต็งแชมป์ค่ายสีส้มเนี่ยจะเป็นสมรภูมิจังหวัดขนาดกลางแล้วก็เล็กแต่ยกเว้นสนามปากน้ำนะเนื่องจากว่าสนามใหญ่นะคะผู้สมัครค่ายสีส้มสู้บ้านใหญ่หรือว่าพรรคใหญ่เนี่ยสู้ยากจริงๆก็ต้องหวังพึ่งชัยชนะเอาสนามเล็กโซนบูรพาหน่อยที่พลังสีส้มเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้น
ครับอ่ะฉะนั้นใกล้วันเลือกตั้งการต่อสู้ขับเคี่ยวกันก็คงจะดุเดือดมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณทักษิณก็คงจะเดินสายไปช่วยผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยหลายจังหวัดสีส้มก็ต้องเร่งเดินเกมฉะนั้นถ้ามันมามีอะไรที่จะไปขัดขวางหรือทำให้สีส้มเขาสงสัยได้ว่าจะใช้กลไกทางรัฐมาสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งหรือไม่การโวยออกมาก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเมื่อวานนี้ที่คุณชัยธวัฒน์ไปเจอแชทหลุด
จริง อืม ใช่ อ๋อค่ะ
ปลัดอำเภออำเภอหนึ่งซึ่งภายหลังก็ได้รับการเปิดเผยมาแล้วว่าคือปลัดอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนก็คล้ายๆว่าสั่งการให้ข้าราชการไปติดตาม
อืม อืม ค่ะ
การหาเสียงของพรรคประชาชน
ให้ไปส่องดูซิ
ที่เข้ามาในพื้นที่เพื่อจะทำรายงานนะบันทึกภาพกิจกรรมของพรรคประชาชนเพื่อจะรายงานให้ทราบนะครับเป็นแชทของปลัดอำเภอป่าซางปรากฏว่ากระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองก็เลยมีหนังสือออกมาฉบับหนึ่งคือสาระสำคัญส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเน้นย้ำให้ข้าราชการ
อา ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้เนี่ยต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัด ก็เป็นการย้ำคำสั่งเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าข้อสุดท้ายเนี่ยในหนังสือของกรมการปกครองก็มอง
อืม
ประกาศเอาไว้ว่าได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวันแล้วก็จะให้รายงานกรมการปกครองทราบและในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงจังหวัดจะพิจารณาออกคำสั่งแต่งตั้งให้ข้าราชการรายดังกล่าวย้ายมาช่วยราชการณที่ทำการปกครองของจังหวัดก็คือย้ายจาก
อืม
ปลัดอำเภอป่าซางเนี่ยเข้ามาอยู่ส่วนกลาง
ค่ะ อา
ของจังหวัดก่อนระหว่างการตรวจสอบนะเรื่องนี้ก็ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านก็ออกมาย้ำเรื่องของการตรวจสอบแต่ยืนยันเลยว่าคุณอนุทินบอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
อืม
นะแต่จริงๆเนี่ยคุณอนุทินมองว่ามันเป็นการรายงานปกติว่าใครเข้าพื้นที่ซึ่งหน่วยงานความมั่นคงเขาก็จะมีวิธีการแบบนี้โดยเฉพาะคนมีชื่อเสียงคนที่มีบทบาทในทางการเมืองคือคุณอนุทินพยายามอธิบายว่ามันเป็นเรื่อง
ปกติเหรอ
ปกติเพียงแต่ว่าเรื่องการไปเขียนชื่อพรรค
อ๋อ
อันนี้ต้องไปสอบสวนหน่อยว่าทำไมเอ๊ะเฉพาะเจาะจง
อืม ค่ะ อืม
สำหรับพรรคประชาชนเท่านั้นอ่ะฟังคำอธิบายคุณอนุทินครับ
ตามปกติจะไปมีส่วนได้ยังไงผมเป็นคนออกหนังสือออกนโยบายว่าในช่วงที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยให้ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยทุกคนวางตัวเป็นกลางนะครับ
แล้วแชทที่ออกมาค่ะได้ตรวจสอบไหมคะเพราะว่าเหมือนในแชทมันมีชื่อพรรคการเมืองแค่พรรคประชาชนพรรคเดียวอะ
รายงานเนี่ยใครเข้าพื้นที่หน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีการคนที่มีเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงบุคคลที่มี บทบาททาง การเมืองหรือแม้กระทั่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใครก็ตามที่เข้าไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ย ทาง อำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยเขาเขาเขาต้องมีการติดตามนะครับการข่าวเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่มีอะไรที่ที่ที่เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าเขียนชื่อพรรคเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ทาง ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านอธิบดีกรมการปกครองก็สั่งให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมาใครใครไปพรรคไหนไปใครไปบุคคลสำคัญคนไหนไปเขาก็มีวิธีการอย่างนี้หมด
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอนุทินว่าเป็นการดิสเครดิตทางสีน้ำเงินหรือไม่นะคุณอนุทินก็ร้องโอ้ยเลยบอกไม่น่าจะมีเรื่องนั้นหรอกแต่ถ้าพยายามจะดิสเครดิตก็ดีนะแปลว่าสีน้ำเงินมาแรงอ่ะฟังคุณอนุทินครับ
อืม อ๋อ
โอ้ย ไม่มีเรื่องนี้ก็มีเรื่องนั้นน่ะ นะครับไม่มีปัญหาหรอก ก็ก็ดีถ้าอีกก็แสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการดิสเครดิตแสดงว่าน้ำเงินมาแรงผมไม่ได้สนใจตรงนั้นตรงนี้ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผมก็ทำหน้าที่หน้าที่ราชการที่ผมผมต้องทำไม่งั้นผมก็ไม่ฟังก็แล้วสิ ใช่ไหมถ้าเกิดผมไปมองเป็นเรื่องดิสเครดิตหรือเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็ ต้องหาวิธีที่จะ ออกมา ปกป้อง คนที่คนที่ถูกกล่าวหา อันนี้ผมก็ไม่ได้ปกป้องอะไร นะครับแต่ว่าให้ความเป็นธรรมแน่นอน
ดูสีน้ำเงินเขาจะใช้วิธีการ
อืม
ไม่ส่งในนามของพรรค
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นพรรคเป็นพวกกันคุณอนุทินบอกแค่เอาใจช่วย
อ๋อ เหรอๆ
แค่นั้น
ค่ะ
แต่ว่าที่เหลือนี่ที่ผ่านมานี่กวาดไปหลายจังหวัดแล้วเหมือนกันนะสำหรับเครือข่ายสีน้ำเงินนะ
ใช่ นั่นขนาดใช้แค่หัวใจช่วยนะคะ
ครับ
เลิศอย่างงี้นี่เองสีน้ำเงินนะ